นิคมออนทัวร์
นิคมออนทัวร์ สวัสดีครับ ผู้รับชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะครับ เป็นวันออกพรรษา เราจะไปทำบุญกันที่วัดนะครับ พาแม่พา ญาติพี่น้องไปทำบุญที่วัด ในวันออกพรรษาวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเอาบุญมาฝาก ผู้รับชมหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะอากาศวันนี้ออกพรรษาแล้วก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับนี่ เหมือนฝนจะมาฝนมาติดๆกันแล้ว 3 วันนะครับ เป็นร่องมรสุมที่พัดผ่านในตัว ที่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ 60% สำหรับสภาพอากาศวันนี้นะครับฝนตก 60% คุณเฟื่องก็ใส่ผ้าซิ่น
ดีค่ะ
ครั้งแรกที่ใส่ผ้าซิ่นมาอยู่ศรีสะเกษ
ใส่สิใส่ไปวัด
ใส่ผ้าไหมไอ้ผ้าถุงเป็นไหม
ผ้าไหม
ไหมตัวนี้ได้มาจากที่ไหนครับนี่
อันนี้นี่ซื้อมาจากไหมขอนแก่น <chuckles> ไหมขอนแก่นค่ะซื้อมาจากเพื่อนเอ้ยพี่ที่ทำงานเขาเอามาขาย
รู้สึกเป็นยังไงบ้างใส่ ผ้าไหมครั้งแรก
เขินเขินเขิน
เขินๆ ก็ดูดีอยู่นะครับนี่
แบบกลัวกลัวมันหลุด <chuckles>
นะครับ เนี่ยเตรียมกับข้าวไว้แล้วนะครับในครัว ไปเตรียมไปกันแล้ว นี่มีผ้า
ของไปทำบุญกันค่ะ
เดี๋ยวแม่กับป้านะครับป้าอยู่หลังนู้นเดี๋ยวแม่ก็เตรียมปิดบ้านอยู่
ขาวมาก
ในจังหวะที่รอป้าอยู่ก็มาดูบรรยากาศกันครับนี่ ฝนกำลังครึ้มอยู่นะครับนี่ทางไปฝั่งทางศรีสะเกษนะครับ นี่ทางไปที่เราจะไปวัดกันนะครับ ครึ้มๆอยู่ ถนนศรีสะเกษรัตนบุรีนะครับทางนี้ไปทางรัตนบุรี ป้าแต่งตัวอยู่ พร้อมเดินทางครับ สวัสดีครับ ยางไงเด้อครับ ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ แค่แน่หรอบ่
เป็นยังจังสั่นดึกดึกดึก
หืม
สั่น
บ่ ออกพรรษาก็จะมีข้าวต้มขนมนะครับแบบนี้นะครับ หลังจากทำพิธีในศาลาเสร็จนะครับถวายอาหารเช้าเสร็จก็จะตักข้าว กินกันนะครับ ที่เขาสวัสดีครับที่เมื่อหรอบ่นี่สวัสดีครับ บ่
คุยกัน
โอ้
ปรึกษากันสิเขาป่า
ครับ
จ่องเลยป้าบันสวาย เห็นบอกมัน คือ กับเขาน้ำก้นอาจารย์
เป็นไงบ้างครับเฟื่องใส่ผ้าถุงแล้วนั่ง สะดวกสบายดีไหมใส่ผ้าถุงครั้งแรกครับ
<chuckles> นั่ง ไม่สะดวกเท่ากางเกงแต่ก็ระวัง <chuckles> เกงอยู่ค่ะ
<laughs> เก่งอยู่นะครับนี่ครับ ผ้าไหมจากเมืองขอนแก่น
นี่ แต่ว่า
ครับ
แต่มันก็สวยดี <chuckles>
สวยดีสวยดีเป็น
ใส่แล้วก็ มันก็เหมือน มาวัดนะ <chuckles>
เป็น
สมัยก่อนตั้งแต่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ผู้เฒ่าผู้แก่มาวัด <chuckles>
เห็นแต่ผู้เฒ่าผู้แก่มาวัดก็ใส่ผ้าถุงกันที่นี่นะ
ใส่ผ้าถุง ก็ดี <chuckles> สวยดี <chuckles>
เหมือนแล้ว
ลูกศิษย์วัดก็จะมาล้างบาตรให้กับครูบาอาจารย์นะครับ หลังฉัน เสร็จนะครับ นี่ก็เป็นน้องเม่นนะครับกำลังจะปลดทหารกำลังจะตั้งใจมาบวชที่นี่นะครับ ประมาณช่วงพฤศจิกายนนะครับ นี่ก็มา เข้าวัดเข้ามาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
วันนี้ออกพรรษาแล้ว
พลทหาร
โอ้พลทหาร
จะบวชนี่มี
ตั้งใจดีนะครับ เป็น มาวัดตั้งแต่เด็กๆก็ยัง ตั้งใจมาเพื่อทำความดีนะครับ นี่น้องเมนก็กำลังทำอะไรครับ
ตอกก๊อกครับ
ต่อก๊อกน้ำนะครับ ใน ช่วงเวลาที่มาอยู่วัดได้ช่วยงานนะครับ ที่วัด นี่ครับก๊อกถังใหญ่เลย
เก่า
เดี๋ยวตัวเก็บให้ครับนะแล้วก็ อาจจะไม่รู้ว่าตื่นเต้นกล้องหรือเปล่านะครับหม้อหล่นเลย
ประมาณนั้นเลยขอบคุณค่ะ
ก็นี่มีทั้ง แม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ช่วยนะครับ มาช่วยล้างจานวันนี้ในงาน บุญวันออกพรรษานะครับ แม่ผู้ใหญ่อยู่ริม แม่ผู้ช่วยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับสังเกตนะครับ ผู้ที่มาวัดก็จะใส่ผ้าถุงกัน เกือบทุกคนก็ว่าได้ครับ มีแต่ลายที่สวยผ้าถุงผ้าไหมพื้นบ้านนะครับ ถามน้าอ้อยก่อนครับอันนี้ผ้าถุงอันนี้
สวัสดีจ้า
ต้นนี้ลายยังเป็นเดินผ้าไหมนะครับ
บูหูคือกันค่ะ
ต้นนี้ผ้าไหมศรีสะเกษเต้าบ่
ค่ะแม่นค่ะ
อันนี้ก็เป็นผ้าไหมศรีสะเกษนะครับก็หลากสีกันไปแต่ละคนก็ใส่ไม่ซ้ำสีนะครับ ไม่ซ้ำลายไม่ซ้ำลาย ให้ดูผ้าไหมนะครับ ผ้าไหมแต่ละลายไม่เหมือนกัน คือแล้วแต่ช่างนะครับ ที่จะออกแบบหรือว่ามัดหมี่นั่นแหละครับ คอผ้าไหมใส่มาวัดกันวันนี้ นี่ไหมศรีสะเกษครับโทษนะครับนี่ไหมศรีสะเกษจะเป็นลายอย่างนี้
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ในบ้านเฮา
นี่ครับ
ทางบ้านน้องเล็ก เอามาได้ทั้งวันน้องเล็ก
เขต โอ้โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับไหมโพธิ์ศรีสุวรรณ ครับน้องทีหลังจากที่ว่า ไม่สบายแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียน นะครับเพราะว่าตรงกับวันธรรมดาวันนี้เป็นวันศุกร์แต่ก็ถือว่าโชคดีได้มาวัดกับแม่นะครับนี่ขนาดไม่สบายนี่ก็มาช่วยเรียงช้อนนะครับเพื่อเก็บ ในโรงครัวนะครับ แม่เช็ดลูกเรียงนะครับนี่ ทีนี้ก็เข้าวัดตั้งแต่เด็กๆเลย บ้านอยู่บ้านไกลจากวัดประมาณสัก 3-4 กิโลนะครับประมาณนะครับ อยู่คนละหมู่บ้าน ก็มาทุกวันอาทิตย์นะครับ นี่เสร็จแล้วก็จะกลับแล้วครับนี่กำลังนั่งคุยกันอยู่ เคี้ยวหมากเคี้ยวหมาก
ย่าไม่รู้
นี่ไหมทั้งตัวเลยครับนี่โอ้นี่ผ้าไหมยังเพิ่นเหินครับนี่โทษด้วยครับ ตัวนี้ไหมยังเพิ่นเหิน
บ่ฮู้ชื่อ
ไหมหน่อย โอ้สิน
ร่าง ไม้หน่อยนั่นล่ะ
โอ้ไหมลังนะครับนี่เสื้อก็ไหมนะครับนี่โอ้สวยทีเดียวครับนี่ สวยสวยครับ นี่ก็ไหมนะครับขอโทษนะครับยายครับนี่ก็ไหม
งามหมดงาม
โอ้เหลืองม่วงๆเลยตัวนี้ ตัวนี้เพื่อนไหมยังครับนี่
นี่ก็ไม้ร่างคือกัน
ไหมลังนะครับ
นี่ก็ไม้ ธรรมดาบ้าน
นี่ไหมบ้าน ไหมบ้านโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับนี่ สวยนะครับแต่ละผืนก็จะแตกต่างกันไป
จะไม่หมดแล้ว
งามคนละแบบอันนี้ไหม
ก็ไม้บ้าน
ไหมบ้านนี่ไหมหลานไพ่แน่เลยครับ
ลวด
โอ้นี่สีล้วน
ลวด
งามเนาะงามไปอีกแบบนึงตัวนี้ลายแบบโบราณเนาะ ลายแบบ นี่เขตโพธิ์ศรีสุวรรณ นี่คุณยายก็ ไหมเหมือนกันนี่ คนแก่คนเฒ่าพาใส่ซิ่นไหมนะครับนี่โอ้ตัวนี้ลายงามครับเลย ตัวนี้เพื่อนลายยังครับนี่
ก็เลยมีขอบ่
โอ้ นี่อุทุมพร นี่ไหมอุทุมพรครับจ้ะ
นี่ละไหม
ที่นี่ยังไหม
ไหมพื้นบ้านเขานะ
นี่ไหมลาวนะครับไหมลาว
เข็นเป็นเข็น
นี่คล้ายๆกันกับของ
อันนี้ก็เข็น
อ๋อเหมือนกันนะครับแต่คนละสี
ไหมลาวอะไรเนี่ย
สวย สวยคนละแบบครับ ไหมคนละสีครับนี่ไหมบ้าน
ไม้บ้าน
โอ้มีแต่สีงามๆเนาะแต่ละลายไม่เหมือนกันเลยครับนี่ผมถ่ายมาเรื่อยๆนี่ไม่เหมือนกันเลยผ้าถุงนี่นี่ก็ไหม
ไหมละนี่
ไหมลาวเพื่อนหมดนี่ครับ
ไหมลาวนี่ละนี่
นี่ไหมลาวนะครับ สวยสวยสวย
ไหมลาวร้อยเอ็ด
สวย อันนี้เป็นสมัยใหม่เนาะแต่ก็เป็นผ้าถุงเหมือนกันอนุรักษ์ไทย ครับสมัยใหม่เป็นซิ่นเป็นผ้าถุงจากตลาดเนาะนี่จากซื้อมาจากของตลาดทั่วไปก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกแบบนึง นี่ก็คือผ้าไหมนี่
ไหมทอเองไง
นี่ทอเองโอ้ทอเองวะนี่
ทำไมแกกินกับข้าวอย่างนั้นยังกินกับมืออย่างนั้น
ตาบดีหรือยังไง
มันเป็นแขก
โอ้โหเห็นโฮงเนี่ยที่ตาบดีเนาะ นี่ครับแต่ละลายผมถ่ายมาหลายท่านแล้วครับของคุณยายแต่ว่าไม่ซ้ำกันเลยแต่ละผืน นี่ผืนหนึ่ง นี่ไหมโบราณนะครับนี่
ไหมโบราณ
นี่สีก็จะแตกต่างกันออกไป
สีโบราณมันก็แข็ง
สีแบบเรียบๆ แต่ว่ามีความนุ่ม ใส่สบายผ้าไหม ไหมหน่อยป่ะเพื่อนเนาะ
ไหมหน่อยจ้ะ
โอ้นิ่มมากครับนี่ ใส่สบายนะครับผม ครับผมขอบคุณครับคุณยายครับ นี่ครับ
แกงคือว่ามันคือว่ากระจ้าง
ครับผมวันนี้ก็พามาทำบุญด้วยกันนะครับ ถือว่ามาร่วมบุญด้วยกัน แล้วก็ เอาบุญมาฝาก ผู้รับชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับ ผมได้เห็นถึงการใส่ผ้าไหมมาวัดในวันออกพรรษาวันนี้นะครับ ผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ